ครับ สวัสดีครับวันนี้ร้าน Prime Sport นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าแบด Victor กันนะครับ เป็น รุ่น P9002 CC นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Cloud นะครับ เป็นตัว Limited นะนี่ผมเอามาจากกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น Collection Cloud นะครับ ก็ นะฮะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกระเป๋ารองเท้าแถมมาด้วยนะครับ กระเป๋ารองเท้าแถมมานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Victor เนี่ยตัว P9002 เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว แนว support นะครับ ก็จะถ้าเทียบกับ Yonex ก็จะเป็นพวก Comfort นะครับ พวก Comfort นะฮะ สังเกตว่าพื้นเขาจะหนามากนะครับ หนามาก ตัวรองรับแรงกระแทกก็ยังเป็น Energy Max 3.0 อยู่นะครับ ตัวนี้ใช้มานานมากนะ ฮะ ครับ มี carbon plate นะฮะ ตรงที่เราใช้ลากเท้าก็จะเป็นยางๆนะ ฮะ เป็นยางๆนะครับ นี่ Cloud Collection ตัวนี้ก็เป็นไทซื่อหญิงก็ใส่ ตอนที่ออกมาใหม่ๆเลยนะครับ หน้าเท้าเป็น V shape นะ V shape ก็จะเป็นหน้าเท้าแบบคนปกติทั่วไปก็จะมีนิ้วเท้า นิ้วชี้เท้านะฮะที่ยาวกว่านิ้วโป้งนะครับ นะก็จะมี U shape นะครับ แล้วก็ Standard V shape อะไรอย่างเงี้ยฮะนะครับสำหรับคนที่เท้ากลมเท้า อะไรนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น V shape กันนะครับ Victor เขาจะแยกละเอียดมากเลยนะ หน้าเท้าเนี่ยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี ส้มนะครับ สีส้มฟ้านะฮะ P9002 P9002 นี่โอ้โห ซีรีส์นี้ออกมานานเหมือนกันนะ ตั้งแต่โอลิมปิกนู้นนะก่อนโอลิมปิกอีก <laughs> นะครับ ผมจำได้ตั้งแต่ผมรีวิวไปเนี่ยตั้งแต่ เควิน ยังละอ่อนอยู่เลยนะ <laughs> ยังเป็นเด็กแว้นอยู่เลยนะครับนี่นะฮะ ตอนนี้มาพัฒนามาถึงนี่แล้วนะครับ insole นะฮะ insole ด้านในเป็นอย่างนี้ Energy Max ด้วยนะ insole เนี่ยผมงงอันเนี้ยมัน <laughs> คืออะไร แต่มันรัดจากข้างล่างเท้านะ เนี่ย คอยโอบเท้ามั้งใครทราบว่าไอ้นี้ไว้ มีประโยชน์อะไรมากกว่าโอบเท้านี่ <laughs> คอมเมนต์มาหน่อย นะฮะเนี่ย มัน ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมจะตอนแรกก็งอเชือกงงๆอยู่เหมือนกันนะเอ๊ปกติเขาจะมีแบบเป็นเงี้ยเป็นที่หูร้อยเชือกเนี้ยล็อกลิ้นรองเท้าใช่ไหมแต่นี้คือแบบเป็นยางตั้งแต่ พื้นรองเท้ามาเลยนะ เหมือนกับเป็นล็อกหน้าเท้าอีกตัวหนึ่งนะครับนะฮะ นอกจากล็อกหน้าเท้าแล้วมีประโยชน์อะไรใครทราบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับสวยงาม ตัวนี้สาย support นะครับ สายใครชอบรองเท้านุ่มๆ ก็แนะนำตัว P 9002 นะครับ Victor ก็จะมีสาย all round สาย speed สาย support นะครับใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Prime Sport วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Victor P 9002 Cloud นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ